เซตนี้พร้อมใช้งานครับ จบไปในงบ 19,990 บาทเท่านั้นเป็นราคาเครื่องพร้อมจอแล้วก็รีวิวสเปคนี้มีให้ดูอยู่ใน YouTube ใครหารีวิวไม่เจอทักมาขอแอดมินในแฟนเพจได้เลยนะครับผมอ่ะเฉพาะเครื่องอย่างเดียว 14,990 นะครับ สเปคนะครับผม Ryzen 5 4650G 6 core 12 thread Turbo 4.2 การ์ดจอ Onboard Vega 7 RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Viper Gaming M.2 NVMe ครับ 256 GB แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte B450M สล็อตแรม 4 ช่อง สล็อตการ์ดจอ 2 ช่องครับ ไม่มีสล็อตเดียวคือสล็อต machine นะครับผม Prime นะครับ Xigmatek 600 วัตต์ครับ Power Supply แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเป็นของ IT Sonar Access เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ กดค้างไว้ได้ 4 วิไฟก็จะดับนะครับ อย่างนี้เมียไม่ตีหัวแน่นอน กดอีกครั้งหนึ่งไฟก็มานะครับผม นี่เคสตัวนี้เล็กกระทัดรัดพอสมควรนะครับ วางตามซอกตามอะไรได้หมดฝาข้างเป็นกระจก ทุกอย่างของใหม่นะครับ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดนะครับ ประกัน 3 ปีในเครื่องนี้นะครับ เอาไปทำงานพวกงานตัดต่อหรือว่าการเล่นเกมก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับผมยังไงก็ทักมาดูรีวิวก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ลูกค้าสั่งพร้อมจอไปฮะจอ MSI โค้ง 24 นิ้ว Full HD 75 Hz ครับ 1920 x 1080 มีลำโพงใต้จอด้วย นี่ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ระดับตำนานเลยหลายปีแล้วนะครับที่เปิดอยู่นะครับผมอ่ะตามนี้เลยของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวเซตนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี มีงบในอนาคตจัดการ์ดจอดีๆ เพิ่มสักใบหนึ่ง1660 Super 160 Ti ว่ากันไปแล้วแต่งบในอนาคตจบเจ้าไม่เล้าหรือที่เซตนี้จาก BossPC